คลิปนี้ฉันร้องกรี๊ดได้ไหมเมื่อร้านบราวนี่เจ้าดังในตอตอมาสั่งสติกเกอร์กับมีศิลป์ต้องบอกว่ารอบนี้ทางร้านมีเพิ่มสูตรใหม่มาด้วยค่ะ เป็นสูตรชาไทยเราก็มาสายนี้ซะด้วยสิจะพลาดได้ไง
ไอ
รับบีฟจากลูกค้ามาก็รีบส่งให้กราฟิกเลยค่ะ เห็นแล้วมันน่ากินจริงๆนะดูสิคะงานออกแบบที่ดีกราฟิกจะต้องรู้เป้าหมายของงานว่าต้องการสื่อสารอะไรถึงดูองค์ประกอบในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นสี
งาน รวม
ฟอนต์ รูปภาพหรือการจัดวางต่างๆ ต้องมีความใส่ใจรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุดจากนี้ความรวดเร็วก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
และ เพื่อให้ นอก
กราฟิกที่ร้านมีศิลป์ไม่มีใครดองงานเลยนะ ถ้าต้องการงานด่วนงานไวมาที่มีศิลป์เลย เรื่องคุณภาพเราก็ไม่เป็นสองรองใครนะคะ
เลย
สติกเกอร์ใช้เป็นเนื้อ พี วี ซี เป็นงานกันน้ำเนื้อเงาวาวฉีกขาดยาก พิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ Epson SureColor เอส แปด ที่ให้คุณภาพสีตรงปกสุดๆ ต้องขอขอบคุณร้านดาริกาขนมเค้กมากๆนะคะหนุนสติกเกอร์กับร้านมีศิลป์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบทานขนมบราวนี่นะคะ
อุด
แนะนำร้านดาริกาเลยค่ะ เป็นช็อกโกแลตที่เข้มข้น ช็อกโกแลตที่จริงใจสุดๆ บราวนี่เนื้อหนึบ
สุด
love สุดๆเลยรสชาติเขาแบบหวานน้อยแต่อร่อยหนักนะคะ
รส
ไปกดกันได้เลยในตอตอร้านดาริกาขนมเค้ก